หอสมุดของอาซุโกะ ภายในเรื่องนี้มีเนื้อหาที่เข้าข่ายระดับธงสีเขียว อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมเรื่องประเภทนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันกับผลงานแปลวรรณกรรมเทพนิยายนั่นเองนะคะ หรือง่ายๆก็คือวรรณกรรมเยาวชนนั่นเองนะคะ นั่นคือกรุณาส่งณตู้ปนหนึ่งถนนเทพนิยายนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเหมือนตามชื่อเรื่องเลย ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหล่าผู้คนที่อยากรู้ว่าตัวละครในเทพนิยายที่พวกเราอ่านๆกันเนี่ย หลังจากจบเรื่องราวไปแล้วนะคะ พวกเขาเป็นอยู่ยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ เรื่องย่อนะคะ สสส หรือเลขานุการอาวุโสชมรมแฟนคลับเทพนิยายเซซิลีนะคะ ผู้คอยตอบรับจดหมายหรือส่งต่อจดหมายให้กับเหล่าบุคคลดังในเทพนิยาย ทั้งราพันเซล เจ้าหญิงเงือกน้อย แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ หนูน้อยหมวกแดง ซินเดอเรลล่า พินอคคิโอ เจ้าหญิงนิทรา หรือแม้กระทั่งหมาป่าใจร้ายนะคะ พวกเขาเหล่านั้นได้เขียนตอบกับจดหมายให้เหล่าเด็กๆที่พากันถามเข้ามา มีคำถามมากมายหลายประเภทเลยค่ะ แม้จะเป็นคำถามที่ไร้เดียงสาแต่ก็ดูโหดร้ายนะคะ อย่างเช่นว่าทำไมคุณถึงได้โง่แบบนี้ ทำไมคุณถึงได้ตาถั่วจัง หรือหลังจากแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการเล่าเรื่องในมุมมองอีกแบบหนึ่งอย่างที่พวกเราคาดไม่ถึงว่าหลังจากจบแล้วเนี่ย ตัวละครจะเป็นตายร้ายดียังไงต่อ พวกเขาจะต้องไปเจอกับอะไรต่อไปนั่นเองนะคะ เนื้อหาค่อนข้างน่าสนใจมากเลยค่ะ ก็ เห็นหน้าปกเล่มแล้วรู้สึกมันมีความดึงดูดว่า เอ่อ อยากจะอ่าน ก็เลยทดลองซื้อมาดูนั่นเองนะคะ เล่มก็ไม่ได้หนามากอะไร มีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าหน้าได้นั่นเองนะคะ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างผ่อนคลายในระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็คืออ่านไปได้เรื่อยๆเลย เหมือนเราอ่านจดหมายของเราเด็กๆ แล้วก็ดูว่าเขาตอบกลับมากันยังไงบ้างนะคะ อาจจะแบบมีความช็อกกับคำพูดของความใส่ซื่อของเด็กน้อยที่ว่าแบบ เด็กเป็นเด็กอะเนาะ มันก็ต้องใส่ซื่อแล้วก็พูดตรงหรืออะไรแบบนี้บ้าง แต่ว่าผู้คนในเทพนิยายเหล่านั้นนะคะ ก็ตอบกับพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีใครแบบว่า เอ่อ พอเจอจดหมายแบบนี้จะไม่ตอบกลับเลยนั่นเองนะคะ ให้เขา พวกเขาให้ความเข้าใจกับเด็กๆมากนะคะ สำหรับใครที่ชอบในเทพนิยายแล้ว คิดว่าเป็นเล่มที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นมุมมองที่เราจะไม่เคยเห็นมา มาก่อนนะคะ ว่ามุมมองของตัวละครเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ทำให้เราได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่ในอีกแง่หนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ร้านหนังสือทั่วไปมีแบบเล่มขาย แล้วก็จะมี Ebook ขายด้วยนะคะ ทั้งที่เมฟแล้วก็ที่ปิ่นโตเลยนะคะ ถ้ายังไงสามารถหาซื้อตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่านายอินมีไหม แต่เดี๋ยวลองแปะไว้ให้ดูก่อนนะคะ ถ้าสมมติไม่มีก็คือนายอินยังอาจจะยังไม่ลงนะคะ อาจจะมีแต่แบบเล่มนั่นเองนะคะ ยังไงก็ตามฝากติดตามด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยเชื่อหนู เพราะว่าหนูอ่านต่อเนื่องกันแบบแทบไม่พักจนจบเลย มันอ่านแล้ววางไม่ได้